ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่ 2 ข้อนะครับ เนาะ1เป็นการเปลี่ยนภาษาครับ และ 2 เป็นการซ่อนและแสดงแถบเครื่องมือครับเนาะเปลี่ยนภาษาก็คือ สมมุติว่าเราอยากพิมพ์ตัวหนังสือเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเปลี่ยนภาษายังไงนะครับ ครูจะมาบอกในครั้งนี้นะครับ เนาะแล้วก็แถบเครื่องมือครับนี่ที่นักเรียนเห็นนะฮะ เผื่อบางทีนักเรียนเปิดโปรแกรมมาปั๊บ ดันไม่มี แถบเครื่องมือ อย่างนี้ ทำยังไงจะแสดงได้นะครับครูจะมาสอนกันนะครับ เริ่มต้นจาก1ครับการเปลี่ยนภาษาครับการเปลี่ยนภาษาทั้งหมดมีทั้งหมด2วิธีนะครับ1ก็คือ นักเรียนดูครับด้านขวาล่าง แบบที่1นะครับ จะมีเครื่องหมาย ENG อยู่นะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษนี่ครับเขาบอกเราว่าคอมพิวเตอร์เราตอนนี้กำลังพิมพ์ด้วยภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนคลิกครับ จะมีให้เลือกนะครับว่ามีภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับนักเรียนสามารถเลือกได้เลย นี่ครับวิธีที่1นะ วิธีที่2คือให้นักเรียนกด แป้นพิมพ์ครับ อยู่ใต้ ESC ครับเป็นเครื่องหมายเราเรียกกันว่าเครื่องหมายตัวหนอน จะเป็นปุ่มลัดในการเปลี่ยนภาษานะครับนี่ครับ การเปลี่ยนภาษามี2วิธีนะครับ1ก็คือการกดเลือกเลย เลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ2ก็คือ คีย์ลัดครับกดปุ๊บ เปลี่ยนได้นะครับ2คือการแสดงหรือการปิดนะครับแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับถ้าเรียนเปิดมา บางที ครูครับไม่มีแถบเครื่องมือผมจะทำงานยังไงนะครับครูจะบอกให้นะครับว่าทำยังไง โดยปกติแล้วเราก็สามารถคลิกได้ที่แถบคำสั่งนี่เลย ครับเห็นไหมฮะจะขึ้นมาเลยแต่เมื่อนักเรียนไปคลิกที่กระดาษปุ๊บมันก็หาย ง่ายๆครับให้นักเรียนกด ตรงแถบคำสั่งไหนก็ได้และนี่ครับปักหมุด เห็นไหมครับ ปักหมุด เวลานักเรียนคลิกที่กระดาษหรือพิมพ์ เห็นไหมครับแถบเครื่องมือก็จะไม่หายแล้วก็สามารถพิมพ์ได้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยตรงนี้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นวิธีลัดให้นักเรียนกดปุ่ม Ctrl และ F1 พร้อมกันครับ Ctrl F1 ครับก็จะเป็นการ แสดงแถบเมนูคำสั่งขึ้นมาครับ ง่ายๆนะครับวันนี้ครูจะมีเรื่องสอนเพียงแค่นี้ครับเป็นการเตรียมความพร้อมเบื้องต้นนะครับการเปลี่ยนภาษา แล้วก็การแสดงหรือยุบแถบ เมนูคำสั่งครับ ขอบคุณมากๆครับ